สวัสดีครับผมมาลองนะครับเป็นAM FM นะครับ ตัวนี้เป็น receiver นะครับ tuner นะครับผมPioneer นะรุ่น SX34B ตอนนี้ลอง tuner นะครับ นี่ครับไฟสเตอร์ติดนะฮะเนื่องจากห้องนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ พอรับได้บ้างนะครับผม นี่ลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG ครับ Water LTD นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งถึง5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะ นี่มาถ้าจะเป็นAUX ก็มาที่สุดเลยครับ นี่นะฮะ นี่เปิดกับลองกับ Denon นะครับ CD นี่ treble ครับ เสียงแหลมนะนี่เบสครับ เอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลย นี่ loudness ครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ นี่ครับ สภาพสวยมากครับ ถ้าใช้ tuner นะครับ ก็ มาที่ตัวนี้ ตัวกลางนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองปรับคลื่นดู พอรับได้นะครับคลื่นนี้นอกจากห้องนี้ไม่ค่อยมีคลื่นเนาะ
อาจจะมี
นี่นะฮะ
เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ไฟสเตอร์ติดเนาะ
เรื่องการ
นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะ รับได้อยู่นะฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือถ้าถามว่าบริษัทเขามีความมั่นคงไหมผมก็มองว่าเขามีความมั่นคงนะฮะแต่เรื่องของการแก้ไขหนี้เนี่ยแน่นอนตรงนี้มันเป็น overhang
เนี่ยนะฮะพอรับได้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่ฮะด้านหลังครับสวย
ถูกไหมฮะคือหนึ่งแหละคุณจะ
นะครับผม
อันนี้พูดเป็น choice แล้วกันหนึ่งคุณแทงคัดไหม
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ
ถ้าแทงคัดคุณลดดอกหรือเปล่าหรือ